สวัสดีครับพบกับดูนะครับกับช่อง KNOW Name ในชีวิตหนึ่งของผู้ชายหลายๆคนก็อยากที่จะมีรถสปอร์ตไว้ในครอบครองหนึ่งในยี่ห้อที่เป็นรถในฝันก็คือ Benz Sport วันนี้ดุกมากับ E-Coupe โฉม W207 เป็น Facelift แล้วเนาะปี 2013 เลขไมล์แค่ 75,000 ราคา 1,569,000 ครับผม ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าสวยงามขนาดไหนสมบูรณ์ยังไงครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูห้องเครื่องกันนะฮะ นี่ห้องเครื่องสวยๆใสๆนะครับผมให้ดูก่อนเนาะ สภาพ เนียนๆแห้งๆนะครับ คันนี้ก็ เป็นเครื่องเบนซิน 2,000 เทอร์โบนะครับผม 184 แรงม้า เกียร์ 7 สปีดแบบอยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะแรงไม่พอนะครับ 184 แรงม้านี่ก็วิ่งได้ 200 กว่าแล้วนะฮะขับสนุกนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเห็นเครื่อง 2,000 แบบนี้ กินน้ำมันมากกว่าเครื่อง 1,500 ญี่ปุ่นหน่อยเดียวนะตามสเปคอ่ะเขาแจ้งมา 16-17 โลลิตรเลยนะสำหรับดุ๊ก 13 โลลิตรนี่ถือว่าหรูๆละไซส์นี้นะครับความแรงระดับนี้นะฮะ เติม E20 ได้ด้วยเดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับคันนี้ก็เป็น Facelift แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไฟหน้าเนี่ยเขาจะรวมกันอยู่ในโคมเดียวนะครับแล้วก็เป็น Daylight LED สวยๆแบบนี้นะครับผม พอมาเป็นโคมแบบนี้เขาก็ไม่มีไฟตัดหมอกให้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้กระจังหน้าเจ้าของเดิมแต่งทรง GT นะครับก็สวยดุเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ สภาพสวยๆครับผมสีดำขรึมๆนะครับ ล้อยางหน้าเป็น 235 40 ขอบ 18 ยางหลังเป็น 265 ยางหลังใหญ่กว่ายางหน้านะครับ สปอร์ตขึ้นสวยขึ้นคันนี้ก็เป็นล้อเดิมติดโรงงานด้านข้างมี Badge AMG ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้าง หลังคาซันรูฟแบบ panoramic นะครับก็เป็นหลังคา9เต็มบานขอบโครเมียมต่างๆทุกอย่างสวยครับ ด้านหลังก็มาพบกับไฟท้ายนะครับ LED เหมือนกันนะฮะ Badge E200 นะครับผม ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็จะเป็นชุดแต่งนะครับนะ แต่งท่อออกสองข้างดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันนะครับ สภาพสวยๆเนียนๆนะครับผม นี่ ยางอะไหล่ครบอุปกรณ์ เดิมยังอยู่นะครับผมตัวถังสวยๆแล้วก็ เบาะหลังพับได้นะฮะนี่มีที่ดึงเบาะจากตรงนี้เผื่อใครที่ต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระคือใส่ ของยาวๆแล้วก็ใส่ ในส่วนของกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับเดินทางกัน2คนเดี๋ยวเราไปดูในรถกันครับ ผมเปิดรถมาเนี่ยนะครับด้วยความที่เขาเป็นสปอร์ตคูเป้เนาะ กระจกเขาเป็น frameless แบบนี้นะครับผมก็สวยขึ้นนะครับโฉบเฉี่ยวด้านข้างก็จะเป็นการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลเนาะตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมสวิตช์เบาะต่างๆนะครับผมแล้วก็กระจกนะฮะ ของทั้งคันนะครับในส่วนของภายในนี่ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับไฟปกตินะครับ fog lamp ด้านหลังกุญแจเป็นแบบเสียบๆอยู่นะฮะ สภาพหนังสวยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปนั่งในรถกันดีกว่ากุญแจเป็นน้ำเต้าแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ เพราะว่า มันร้อนมากเลยทั้งที่มันเป็นปลายฝนจะต้นหนาวแล้ววันไหนครึ้มฝนตกก็ครึ้มเฉอะแฉะแต่ถ้าแดดออกก็ร้อนเปรี้ยงเลยกรุงเทพนะฮะ เลขไมล์ 75,000 นะครับ พวงมาลัยเขาก็จะเป็น มัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตนะครับแต่ไม่ใช่ AMG นะเพราะถ้า AMG เนี่ยด้านล่างเนี่ยพวงมาลัยเขาจะ ตัดลงแบบนี้ตัดเป็นระนาบนะครับ แต่แบบนี้ก็สวยนะ มาดูกันดีกว่านะครับด้านขวาเป็นเกียร์7 สปีดนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมเกี่ยวกับ Cruise Control นี่ Cruise Control คือก้านนี้ อันนี้เป็นก้านปรับสูงต่ำพวงมาลัยแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับกับไฟเลี้ยวแน่นอนสิ่งที่มันเหนือกว่า BM เนี่ยโฉมปีเดียวกันนะคือปี 13 เหมือนกันเนี่ยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า BM ชอบให้ปรับไฟฟ้าไม่ใช่สิคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม memory ทั้งคนขับและด้านข้างนะครับแต่ของ BM อ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะให้เมมแค่ตรงคนขับ ที่เดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกชอบในเบนซ์หลายๆหลายๆคันเลยนะครับ สวิตช์กระจก หลายๆคนงงละ รถคูเป้ทำไมมีสวิตช์กระจกหลังด้วยกระจกของเขาเนี่ย มันมีในส่วนของช่องกระจกด้านหลังด้วยครับผมเผื่อว่าอยากเปิดแบบกว้างๆหรือว่าอยากที่จะให้คนด้านหลังแบบรับลมด้านนอกนะครับ ด้านหลังก็มีสวิตช์ปรับกระจกเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันซันรูฟนี่แบบ panoramic แบบนี้ลองปิดให้ดูก่อน เต็มบานนะครับยาวๆกันไป ตอนนี้เปิดนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ขอปิดกันครับ เปิดเทสให้ดูเฉยๆนะ ร้อน นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงกลางก็จะเป็นจอคอมมานด์นะครับผม อุปกรณ์เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับ แอร์เนาะเป็นดิจิตอล2โซน ช่องเก็บของด้านหน้านะฮะ ครับสภาพ ค่อนข้างสมบูรณ์ กระจกมองข้างกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อย นะครับ แล้วพอไม่มีคันเกียร์ใช่ไหมครับ ที่มาอยู่ตรงกลางเนี่ยช่องเก็บของมันก็เลย ทำให้ ดูแบบกว้างขึ้นอีกนะครับ ผมใช้งานได้เยอะขึ้น นะครับ ตรงนี้เป็นโหมดการขับขี่นะฮะ ที่เก็บของนะครับผม เปิด ช่องวางแขนนะฮะ มาพูดถึง feeling การขับขี่ดีกว่า E Coupe คันนี้เน้นใช้คำว่าคุณชายอะขรึมออกตัวแบบ smooth ไม่ได้ปรูดปราดมาก วงเล็บถ้าไม่ได้กระแทกคันเร่งแบบเหยียบมิดนะ รถเขาจะออกตัวแบบ นุ่มๆ แล้วก็ค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับ เป็นความสปอร์ตที่มาพร้อมกับความหรูหราขับสนุกครับ เกาะถนนประหยัดน้ำมันด้วย เดี๋ยวลองไปนั่งหลังกันดูนะครับว่าข้างหลังเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มันทำช่องแอร์มาให้ด้วยนะ ก็เข้ามานั่งด้านหลังกันแล้วนะครับ ที่มานั่งด้านหลังคนขับเนี่ยก็เพราะว่า จะได้ดูระยะกันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าเบาะคนขับดุกปรับไว้ที่ ความสูงของดุกคือประมาณ 173 นะครับ เข่าก็จะ มีระยะห่างประมาณ 10 กว่าเซนนะครับ ไปจนถึง ตัวพนักเบาะหน้านะครับผม ก็ถือว่ายังนั่งได้โอเคนะ ไม่ได้อึดอัดมาก ในส่วนของ headroom นะครับ ถ้าสูงสัก 180 นี่ไม่ได้นะครับ ของดุ๊กเนี่ยเหลือพื้นที่เหนือศีรษะอีกประมาณ 1 นิ้วถึง 2 นิ้ว 1 นิ้วกว่าๆ ก็คือถ้าคนตัวเตี้ยนั่งได้นะฮะ ไม่ได้สูงมากแบบดุ๊กนี่แหละนะครับโอเค ด้านหลังมีช่องแอร์ให้นะครับ มี ที่วางแก้วน้ำ มีจุดยึดเบาะเด็กนะฮะ ก็คือยังใช้แบบเป็นครอบครัวขนาดเล็กมีลูกเล็กๆเงี้ยก็ไปได้อยู่นะครับผม แล้วก็ นี่เลย นี่ลูกบอก สวิตช์ปรับกระจก นะครับ กดลงมาแล้วก็เขาจะลงแบบเนี้ยนะฮะ เห็นไหมมันก็ ทำให้เพิ่ม ในส่วนของ ทัศนวิสัยของคนนั่งหลังได้เพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าอยากจะรับอากาศข้างนอกนะฮะให้ลมผ่าน นะครับ มุมมองสรุปด้านบนนี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ลูกบอกเนาะเบาะหลังก็พับได้ คือมันเป็นคูเป้เป็นสปอร์ตคูเป้ที่ใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ เข้าออกไม่ได้ยาก เพราะว่าตัวสวิตช์ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองกดให้ดูนะพอปึ๊บนะฮะดันไปเงี้ย เขาก็เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองด้านเบาะเลื่อนไปออโต้ให้ ขึ้นลงไม่ได้ยาก แต่แน่นอนนั่งหลังเนี่ยเข้าออกสู้รถ4ประตูไม่ได้อะแต่มันหล่อไง 1,569,000 เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามันเหมาะกับใครบ้าง
ครับก็เรียบร้อยกันไปสำหรับเจ้า E200 Coupe Sport คันนี้ สวยใช่ไหมฮะหรูด้วยหล่อหรูดูดี ขับสนุกประหยัดน้ำมันครับทวนกันสักนิดนึงครับ ปี 2013 เลขไมล์ 75,000 นะครับ ราคา 1,569,000 นะครับ เครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็ม มันเหมาะกับใครบ้างกับเจ้า E200 Coupe คันนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นสปอร์ตเนาะแน่นอน ใช้งาน 4 คนไม่เหมาะ แต่ถ้าครอบครัวไหนที่มีลูกเล็ก 1 ท่าน ถือว่ากำลังดี เพราะว่าเขามีจุดยึดเบาะเด็กให้ที่เบาะหลังด้วยตามที่ ได้ดูกันไปเมื่อกี้ หรือถ้าใช้งาน 2 คนนะครับ เพิ่มพื้นที่สัมภาระเบาะหลังก็พับได้ นะครับ เครื่องยนต์เบนซินไม่ได้กินน้ำมันมากอย่างที่ดุ๊กบอกไปเมื่อต้นคลิป ค่อนข้างประหยัดแล้วยังขับสนุกด้วย ใครกลัวไม่แรงไปแฟดกล่องเพิ่มให้เป็น 200 กว่าแรงม้าได้ reflash หรือว่า remap ที่เขาเรียกกัน สนใจยังไง ติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ หรือแน่นอนครับ ด่วนที่สุดอย่างที่บอกทุกคลิปเลยนะครับ โทรมาหาน้องแจมรอรับสายอยู่ พร้อมตอบนะครับผมพร้อมให้ข้อมูลนะฮะคันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะครับครับแล้วถ้าใครอยากอัปเดตรถใหม่นะครับเข้าไปดูได้ในเว็บ iknowname.com นะครับผมเราจะอัปเดตรถใหม่แล้วก็รถ in stock อยู่ในนั้น คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วย ก่อนทิ้งท้ายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KNOW Name เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับผมครับจะได้มีกำลังใจในการหารถสวยๆนะครับผมมาให้พี่ๆเพื่อนๆสมาชิก KNOW Name ได้ชมกันนะครับครับ ก็ช่วงนี้ก็โควิด -19 ยังถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวกันอยู่นะครับ ยังไงดูแลสุขภาพทุกๆท่าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ วันนี้ดุกขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ